สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับโอเคไหมครับผม สวัสดีครับทุกคน <laughs> สวัสดีครับ
เอายังคะ อ่ะพี่มิวค่ะวันนี้มายินดีกับคมชัดลึก
ครับผม
ค่ะ20 ปี
ก็ต้องบอกว่ายินดีกับคมชัดลึกมากๆเลยครับผมก็ครบรอบ20 ปีแล้วแล้วก็ก้าวเข้าสู่ปีที่21ก็ขอให้อยู่คู่คนไทยไปนานๆเลยนะครับผมทั้ง30 ปี40 ปีเลยครับผม
อัปเดตผลงานนะคะตอนนี้เห็นติดเทรนด์ทวิตเรื่อยๆเลยสำหรับผลงาน
อ่า
ของเราในช่วงนี้มีอะไรบ้างอะไรยังไงบ้างคะ
ครับผมก็ ล่าสุดนะครับผมเพลง Spaceman ครับก็เป็นเพลงที่ produce แล้วก็ written by HONNE เลยครับผมก็ได้ HONNE เนี่ยเป็นวงของประเทศอังกฤษครับก็มาช่วยทั้งแต่งมาช่วยคุมร้อง แล้วก็มีส่วนร่วมใน MV ด้วยครับผมก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้ติดตาม MV ในวันที่ 17 นี้ด้วยครับผมก็เพลงปล่อยแล้วทาง iTunes Store ครับแล้วก็ 17 นี้ก็จะปล่อยทุกแพลตฟอร์มออนไลน์เลยครับผมก็ฝากเพลง Spaceman ด้วยนะครับทุกคน
อ่ะกับการร่วมงานกับเกาหลีค่ะล่าสุดเนาะมีการโชว์ผลงานของเราด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ตื่นเต้นมากๆครับผมก็ทางเกาหลีเนี่ยเลือกผมไปแล้วผมก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆครับผมที่ทางเขาเนี่ยเลือกผมไปครับก็เลยต้องซ้อมแล้วก็ต้องบอกว่า ลงทุนกับการทำคอนเทนต์เขาเรียกว่าทำตัววิดีโอคลิปส่งไปนะครับเยอะมากๆครับผมแล้วก็อยากให้ตัว โชว์นี้เนี่ยเป็นที่น่าจับตามองของทั้งโลกนี้เลยครับผมเพราะว่าเพลงที่เปิดเนี่ยก็เป็นเพลง Spaceman ที่เป็น perform ครั้งแรกด้วยครับผมในงานนี้ครับ
ย้อนกลับไปเรา วางคอนเซปต์ยังไงบ้างเขาให้คอนเซปต์พี่มิวมายังไงบ้าง
ตัวคอนเซปต์นะครับผมคือทางเกาหลีเนี่ยคือบอกเลยว่าคือแล้วแต่เลยครับผมว่าอยากโชว์ยังไงบ้างแต่ด้วยความเพลง Spaceman เนี่ยเราตกลงกับฮอนว่าอยากได้เพลงเพลงหนึ่งที่มันมีความอวกาศมากๆและอยากได้เป็น Spacey Love Song ครับผมก็เลยคิดว่างั้นเราทำโชว์ให้มันดูอวกาศดีกว่า แล้วก็เป็นการแบบถ่าย long take ทั้งอันเลยครับผมก็จะมีการใช้เขาเรียกว่าไอตัวฉากเนี่ยก็จะเป็นแบบเป็นดูเป็นคล้ายๆอยู่ต่างดาว แล้วก็จะมีไฟที่ยิงขึ้นมาด้วยครับผมเหมือนแบบเป็นเอเลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะล่าสุดเห็นไลฟ์แบบขายของในเป่าเนาะแล้วมีวิดีโอคอลคุยกับแฟนด้วยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ ก็ต้องบอกว่า คือดีใจครับผมแล้วก็ นานๆครั้งจะมีโอกาสได้เจอแฟนๆเพราะว่าเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดด้วยแล้วยิ่งแฟนๆต่างชาติเนี่ยโอกาสที่ไปเจอตอนกับเขาตอนนี้เนี่ยยากมากๆครับผมก็เลยคิดว่าคงจะอีกสักปีหน้าคาดว่าคงจะได้มีโอกาสได้ไป fan meet อะไรพวกนี้ครับผมแต่ว่าพอได้วิดีโอคอลก็รู้สึกว่าเออเราเห็นความคิดถึงของแฟนๆต่างชาติแล้วเราก็รู้สึกว่าอยากมีโอกาสไปเจอเขามากๆเลยครับอยากจะขอบคุณที่คอย support ด้วยครับ
แสดงว่ามีฐานแฟนๆต่างชาติเพิ่มมากขึ้นเพราะเราได้ร่วมงานกับต่างประเทศมากขึ้นอย่างนี้เหรอคะพี่มิว
ค่ะแล้วฮอต
ใช่ครับผมก็ ต้องบอกว่าประทับใจแฟนๆมากๆจริงๆเพราะว่าอย่างตัวเพลง Spaceman ครับผมไอตัวชาร์ตที่ติดใน iTunes เนี่ยติดอันดับ1ประมาณ20ประเทศได้ครับแล้วก็มีติดอันดับในประเทศอื่นๆอีกเกือบ40ประเทศครับผมก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆแล้วก็หวังว่าไอตัวเพลงนี้เนี่ยจะ
ค่ะ
สื่อ เขาเรียกว่าเป็นภาษาสากลที่ทั้งโลกเนี่ยสามารถเข้าใจกันได้ครับ
แต่ก็ขึ้น
แล้ว Worldwide Song ลำดับที่7พูดถึง Worldwide Song ลำดับที่7นะคะพี่มิว
ครับผมโอ้โฮตื่นเต้นมากๆครับผมตื่นเต้นมากๆจริงๆพอเราเห็นตัวอันดับที่ขึ้นมาแล้วว่าเราได้อันดับเท่าไรบ้างยังไงเนี่ยตื่นเต้นมากๆครับแล้วก็ คือดีใจแทนทั้งตัวเราเองทั้งแฟนๆที่คอย support ทั้งทุกทีมงานทุกๆคนด้วยที่คอยช่วยเหลือเราทั้งฮอนด้วยแล้วก็ทีมงานตัวสตูดิโอเองด้วยครับผมอยากจะขอบคุณทุกคนมาก
พี่มิวชินหรือยังคะกับการติดเทรนด์ทวิตโลก
ๆขอนะครับ
ชินหรือยังคะกับการติดเทรนด์ทวิตโลก
อย่างล่าสุดโชว์เราก็ติดเทรนด์ทวิตโลกในหลายประเทศเรารู้สึกว่ามันเกินความคาดหมายหรือว่ายังไงมะ
ก็ยัง เกินความคาดหมายครับ ถ้าถามว่าชินไหมยังไม่ชินจริงๆครับผมทุกครั้งที่ขึ้นตื่นเต้นจริงๆตื่นเต้นมากๆเพราะรู้สึกว่าการที่ขึ้น Trend ทวิตโลกเนี่ยมันไม่ได้ง่ายมากๆมันไม่ได้ง่ายเลยครับผมแต่มันเป็นเพราะแฟนๆทุกๆคนช่วยเหลือกันก็เลยรู้สึกว่าอยากจะขอบคุณทุกคนมากๆแล้วก็ยังตื่นเต้นอยู่เลย <laughs>
แต่ล่าสุดก็มีการร่วมงานกับศิลปินต่างประเทศเนาะที่เป็นสองคนเป็นยังไงบ้างคะเห็นว่าจะมีการปล่อยในช่วงนี้ด้วย
ใช่ครับฮอนครับผม ครับผมน่ารักมากๆก็ตัวเพลง Spaceman นะครับผมก็ปล่อยทาง iTunes Store ไปเรียบร้อยแล้วครับผมแต่ว่าตัว Music Video แล้วก็แพลตฟอร์มช่องทางอื่นๆที่ฟังออนไลน์ได้เนี่ยจะปล่อยวันที่ 17 นี้ครับผมทั้งเจมส์ทั้งแอนดี้น่ารักมากๆเลยตอนคุมอัดร้องทั้งสองคนก็ตั้งใจมากๆเราอัดกันทั้งหมด7ชั่วโมงไม่มีเวลาพักเลยครับ7ชั่วโมงจริงๆครับผมก็คืออยู่ในห้องอัดยาวทั้ง7ชั่วโมงเลย
เสียดายไหมคะที่เราอาจจะไม่ได้แบบเจอหน้ากันแล้วร่วมงานกันแบบ
โอ้เสียดายมากครับพี่เพราะว่าแผนจริงๆคือถ้าเราสามารถคือไม่ได้มีถ้าไม่ได้ติดช่วงโควิดเนี่ยเขาจะให้เราบินไปอัดที่อังกฤษครับผมแต่ว่าพอด้วยโควิดเนี่ยทำให้เราต้องอัดข้ามประเทศกันแล้วก็ส่งไป mix ที่นู่นเลยครับ
พอมันว้าวมาเรื่อยๆนี่มีโปรเจกต์ต่อไปมีคนต่อไปที่จะมาร่วมงานด้วยอีกไหมคะ
มีอีกค่อนข้างจะหลายคนเลยครับผม
กระซิบได้ยังครับพี่มิว
<laughs> ก็เป็นเพลงสากลแล้วกันครับเป็นเพลงสากลแต่ว่ายังบอกไม่ได้ว่าเป็นของประเทศไหนนะครับผมแต่ว่าคิดว่าประมาณช่วงปลายปีคงได้ฟังอีกเพลงหนึ่งครับผม
ค่ะแล้วฮอตขนาดนี้ค่าตัวจะแบบว่าอัปเดตไหมคะจะแบบกรี๊ดไหมคะ
อะไรนะครับ
ว่าฮอตขนาดนี้ค่ะ worldwide ระดับโลกเนี้ยค่าตัวจะแบบมีขึ้นเพิ่ม ขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้าเรื่องค่าตัว <laughs> ถามผู้จัดการเลยครับ <laughs> ผู้จัดการเป็นคนตั้งผมไม่ได้ตั้งเองครับ ก็คิดว่าอยู่ที่เรื่องการทำงานนะครับผมเรื่องอยู่ที่ scope งานว่าในแต่ละ scope งานเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับผม
มีศิลปินคนไหนที่อยากจะร่วมงานเป็นพิเศษอีกไหมคะที่เป็นแบบชาวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ย
มีครับผมก็เป็น FC Ed Sheeran ครับเอาจริงๆอยากไปดูคอนเสิร์ตเขามากเลยตอนนี้ <laughs> คืออยากเพิ่งร่วมงานเลยอยากไปดูคอนเสิร์ตเขามากๆเลยตอนนี้
พี่มิวอย่างช่วงเนี้ยเขาเริ่มปลดล็อกเขาเริ่มจะบินไปต่างประเทศเรามีแผนมาแผนต่างประเทศเราเริ่มกลับมาที่จะต้องบินไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยมันเริ่มมีมา
อ๋อ คือตอนนี้แบบกำลังจะถ่ายซีรีส์ครับผมเลยคิดว่าแผนที่บินไปทำงานต่างชาติเนี่ยคงประมาณช่วงปีหน้าเพราะว่ากะว่าอยากให้ซีรีส์ The Ocean Eye เนี่ยถ่ายเสร็จเรียบร้อยก่อนครับผมแต่ว่าก็จะมีทีมต่างชาติที่เข้ามาช่วยทำงานด้วยครับ
อืม
เดี๋ยวเขาจะบินมาที่ไทยแล้วมาช่วย
อ่ะแล้วแผนต่างประเทศที่เราจะต้องบินไปสมมติงานอย่างงาน meeting ที่มันเลื่อนมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันมีมามันเริ่มกลับมาเริ่มวางแผนมา
ครับผม เขาก็เริ่มกลับมาเช็คคิวของช่วงปีหน้าแล้วครับผมเพราะว่ามันก็ติดด้วยสถานการณ์ต่างๆใช่ไหมครับผมก็ประมาณช่วงปีหน้าเราก็คาดว่าช่วงปีหน้าเนี่ยอาจจะมีโอกาส ไปถ่ายซีรีส์หรือว่าหนังของต่างประเทศด้วยแต่อาจจะยังบอกไม่ได้นะครับ
ซีรีส์อันนี้ก็คือเบรกไว้ก่อนเลยไงครับพี่มิว
ซีรีส์ไหนครับ
ซีรีส์ที่เราทำ
The Ocean Eye ใช่ไหมครับ
The Ocean
คือตอนนี้คือเหมือนเราโดนเลื่อนมาตั้งแต่ตอนเดือนเมษายนแล้วครับผมแล้วก็เร็วๆนี้คิดว่าคงจะได้เปิดกล้องแล้วเพราะว่าเหมือนเรื่องนโยบายต่างๆเนี่ยเริ่มคือสามารถถ่ายทำได้แล้วเกิน50คนแล้วเร็วๆนี้มั้งใช่ไหมเร็วๆนี้ คิดว่าน่าจะได้ถ่ายแล้วครับ
ถ้าขออนุญาตถามกับล่าสุดที่มันมี เพลงหนึ่งในอันดับ ผลงานเราเป็นเหมือนเป็นจ็อบของ ความ อันนี้อยากชี้แจงไงบ้าง
อ๋อ ครับผมที่เรื่องเทรนทวิตใช่ไหมครับผมคือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เหมือนเราสัมภาษณ์ไปแล้วตั้งแต่ตอนช่วงต้นปีครับผมแต่ว่าเหมือนมันกลับมาได้ไงผมก็ไม่ค่อยแน่ก็ไม่ค่อยแน่จะแน่ใจเหมือนกันแต่เราคิดว่าเหมือนมันเป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้วเลยไม่ได้สนใจมากครับผมเพราะว่าตอนนั้นเราก็มัวแต่ตื่นเต้นกับไอตัวงานของเกาหลีอันล่าสุดอยู่ครับผมแล้วก็วางแผนเรื่องการปล่อย Spaceman ด้วยก็เอาจริงๆตอนนี้ยังแก้ MV ไม่เสร็จเลยครับผม <laughs> MV แก้มา5รอบเลยครับทุกคนก็คาดว่าอยากจะทำให้ตัวผลงานนี้มันเต็มที่สุดๆทั้งตัวเราเองทั้งตัวฮอนแล้วก็ตัวสตูดิโอด้วยก็ปล่อย17นี้ฝากติดตามด้วยนะครับผม
พอมันกลับมาเป็นเรื่องราวอีกครั้งมันมีผลกระทบต่องานเราไหมครับ
ผมขอโทษไม่ค่อยได้ยินเลย
พอมันกลับมามีข่าวอีกครั้งมันมีผลกระทบต่อตัวเราไหมครับกับเรื่องงานเรื่องอะไร
อ๋อถ้าสำหรับเรื่องงานก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรเลยครับผมก็รู้สึกว่าคืองานทุกอย่างก็ปกติมากๆแล้วก็เหมือนพอจากกระแสของตัว Spaceman ที่ปล่อยไปแล้วติดอันดับแบบมันหลายประเทศอะไรเงี้ยครับผมตัวงานเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ ก็มีทั้งซีรีส์ทั้งหนังติดต่อเพิ่มเข้ามาด้วยครับ
มีอะไรอยากฝากถึงแฟนๆทั้งไทยและเทศบ้างคะ
ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณมากๆเลยครับเหมือนที่แบบพูดทุกๆครั้งเลยอยากจะขอบคุณทุกคนมากจริงๆเพราะว่ากำลังใจแล้วก็ความรักที่ทุกคนคอย support ผมเนี่ยมันทำให้ผมมีวันนี้ครับผมแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ คือเราสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เสมอเนี่ยเพื่อตอบแทนแฟนๆทุกคนก็อยากให้ทุกๆคนเนี่ยดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมแล้วก็อยากให้มีความสุขมากๆแล้วก็หวังว่าเร็วๆนี้เนี่ยจะได้เจอทุกคนนะครับผม
ถามถึง plan หน่อยค่ะจะเจอแฟนคลับมี plan เจอแฟนคลับมีอยากจัดคอนเสิร์ตอยากพบปะบ้างไหมครับได้เจอนานแล้ว
โอ้ยอย่าสิครับถ้าจัด festival ได้เมื่อไหร่หรือว่าจัดคอนเสิร์ตได้เมื่อไหร่เนี่ยผมจะรีบไปเลยครับผมอยากไปร้องเพลงกับทุกคนมากๆเลยครับ
แสดงว่ามี plan ในหัวพี่มิวเหมือนกันว่าอยากเจอแล้วตอนนี้
มีครับผมก็น่าถ้าคอนเสิร์ตเนี่ยน่าจะเป็นช่วงปีหน้าครับส่วน festival เนี่ยก็เหมือนแต่ละงานก็ยังเลื่อนอยู่เลย <laughs> ก็รอให้ รอไปเจอทุกคนอยู่ครับผมก็เห็นหลายๆคนก็ซื้อบัตรไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่างานเลื่อนอยู่ก็เอาใจช่วยนะครับทุกคนตั้งโต๊ะงานด้วยตั้งโต๊ะแฟนๆด้วย
โอเคนะ
เรียบร้อยไหมคะเดี๋ยวก่อนนะให้ถ่ายรูปค่ะ
โอเค
คุณครับ
อ่า
คือนะ เปลี่ยนไป
อันนี้หน่อยค่ะ
ปูนเนี่ย ไม่โฟกัสที่งานเลย
ไม่แล้วอีตองจะถามไม่อยู่ไงกูก็แบบ ก็อยาก
เอาเราลง
มองต้าเหรอ
อะไรเนี่ยอีบ้าอีกแล้ว เก็บเข้ามาเนี่ย
เอาพี่มิว ต้องใหญ่เสร็จแล้วค่ะ อันนี้นะครับ
อันนี้นะครับ
อันนี้นะครับ นะอันนี้ก่อนนะ1 2 3โอเคครับ
พี่มิวขอรูปนึงค่ะ
นี่ด้วยนะครับ พี่ตีด้วยนะครับ
รอพี่ตีด้วย
ทำเล่นดิ
ไม่ได้เลยครับ
แยกกันอยู่
ไม่มีระบบไม่มีระบบ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ต้องหมุนได้แต่ว่าเดิน
ไม่ได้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 
น้องแกน
สวัสดีครับผม นี่ครับ
อะไร
<laughs> ขอบคุณนะครับผม
ครับ เจอกันครับมิว
ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมเจอกันนะครับขอบคุณนะ
เก่งกัน โอเค
จะไปเวิร์กพอยต์เร็วๆนี้แล้ว
เมื่อไหร่อ๋อเหรอ
จะไปถ่ายรายการใหม่
อ๋อรายการใหม่ใช่ไหม เดี๋ยวจะเจอในรายการไหนโอเคเจอกันสวัสดีจ้า
เจอกัน ขอบคุณนะครับผม
ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับผมขอบคุณครับ
เดี๋ยวเรา
เออเป็นด้อมเหรอยังไง ถ่ายได้ก่อน
ขอบคุณนะคะ
พี่ขอบคุณนะ ที่ตามมา
นะ